แต่จิตที่เป็นผู้รู้เนี่ยทั้งสงบทั้งสว่าง ไม่เหมือนกันคนละที่กัน ของเบอร์หนึ่งมันสว่างอยู่ที่ไหนอะข้างนอกหรือข้างใน เบอร์หนึ่งสว่างอยู่ข้างหน้า เบอร์สอง สว่างอยู่ที่จิต เบอร์หนึ่งหรือเบอร์สองชูมือ ยกนิ้วยกนิ้ว
ทั้งหนึ่ง
อ๋อเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งถ้า
ทั้งหนึ่งทั้งสองครับ
ฮะทั้งหนึ่งทั้งสอง
ทั้งหนึ่งทั้งสองเลยครับ
ก็ยังดี นะ ถ้ามันสว่างเป็นเบอร์หนึ่งอย่าไปติดมัน นะถ้าติดมันเดี๋ยวจะออกรู้ออกเห็นอะไรข้างนอก ถ้ามันสว่างอยู่ที่นี่ก็ดูไปมันก็ไม่เที่ยงเหมือนกัน นะสว่างอยู่ที่เบอร์สองนั่นก็ไม่เที่ยงเหมือนกัน ดีไปฝึกอีก นะใช้ได้นะไปฝึกเอา ตรงนี้ มีการประคับประคองจิต รู้สึกไหม จิตไม่เป็นธรรมดา ถูกเราแทรกแซง มันนิ่งๆผิดความจริง นะอย่าแทรกแซงจิต เราอยากรู้ความจริงของจิตเราก็ไม่แทรกแซงจิต หลงไปคิดทราบไหม นั่นแหละหลงนะอย่างนั้นหลงไปคิด นั่นแหละทันทีที่รู้ว่าหลงไปคิดรู้สึกไหมจิตสว่างผ่องใสขึ้นมาเอง งั้นเมื่อไหร่สติระลึกรู้สภาวะธรรมได้ ในขณะนั้นจิตจะสว่างคือมีสมาธิเกิดขึ้นอัตโนมัตินะ งั้นถ้าเรารู้ว่าจิตเข้าไปหมุนหมุนอยู่อย่างเงี้ยรู้ปุ๊บหลุดออกมานะสว่างเลย นะ แต่ไม่ใช่สว่างอยู่ข้างนอก เบอร์สอง
เบอร์2ฝึกในรูปแบบอย่างต่อเนื่องโดยใช้วิปัสสนาดูกายและดูจิตควบคู่กับการฟัง YouTube หลวงพ่ออย่างสม่ำเสมอ มีหลายครั้งในตอนกลางวันที่ตกอยู่ในโมหะ เมื่อระลึกได้ก็กลับมารู้ตัว สังเกตว่าจะมีสภาวะกลับมารู้ตัวได้เนืองๆมากขึ้นกว่าเมื่อ 3-4 เดือนก่อน
ก็ดีแล้ว
และโทสะเบาลงรู้ทันมากขึ้นขอหลวงพ่อแนะแนวทางต่อไปครับ
รู้อย่างที่มันเป็นนะ อย่าบังคับจิตใจตัวเองให้นิ่ง ตรงนี้บังคับอยู่นิดนึงนะ ถ้าบังคับใจจะนิ่งๆทื่อๆแข็งๆปล่อยให้เป็นธรรมชาติอย่าเข้าไปแทรกแซงมัน เราอยากรู้พฤติกรรมของจิตใจตัวเองเราก็อย่าไปแทรกแซงจิตให้มันนิ่งๆ ยังแทรกแซงอยู่ปล่อยสิปล่อยได้ไหมเบอร์สอง แลบลิ้นสิ ลืมตาแลบลิ้น จิตตรงนี้กับตะเกียไม่เหมือนกันรู้สึกไหม ตรงนี้ดีนะ ตรงนี้แหละคือจิตปกติ ไอ้จิตที่แต่งอย่างนั้นนะไปสร้างภพของนักปฏิบัติประกอบด้วยโมหะซึมๆเข้าไปด้วยไม่ดี อย่าเข้าไปอยู่ตรงนั้นไม่ดีนะ อยู่อย่างนี้แหละรู้สึกไว้ หลวงปู่สิมท่านเคยสอนหลวงพ่อนะว่ากิเลสอยู่นอกๆนี่กิเลสไม่ได้อยู่ข้างในอย่างนั้น นะต้องเข้าไปข้างใน เบอร์สาม เอางี้ดีกว่าขอเบอร์เจ็ดก่อน
เบอร์7ดูจิตเป็นกรรมฐานบริกรรมพุทโธเป็นวิหารธรรม ทำในรูปแบบจิตฟุ้งซ่านบ่อย ในชีวิตประจำวันหลงนานจิตมีมานะอัตตาเทียบเขาเทียบเราจิตติดกามราคะขอหลวงพ่อชี้แนะกรรมฐานที่เหมาะกับจริตครับ
ที่ฝึกอยู่ใช้ได้แล้วนะเบอร์เจ็ดนะ ไปทำอีก ทำถูกแล้วละ แต่ต้องแบ่งเวลานะทำในรูปแบบทุกวันทุกวันจิตจะได้มีแรง นะ ทำได้ดี เบอร์สาม เบอร์เจ็ดจบแล้วแค่นี้แหละ จะได้ไม่เสียเวลา
เบอร์3ชีวิตประจำวันมีพุทโธมากขึ้น คอยเก็บความรู้สึกตัวทีละนิดทั้งวันเป็นโมหะจริตจะคอยบริกรรมไว้ตลอด
อืม
คอยรู้ทันน้ำหนักในจิตใจ
อืม
จะมีความรู้สึกตัวเป็นที่พึ่งรู้ว่าทุกอย่างพึ่งไม่ได้ เห็นตัวเราที่บางทีก็เข้าไปจัดการเรื่องต่างๆห้ามไม่ได้จะตั้งใจรักษาศีลห้า
อืม
ทำในรูปแบบมีสติในชีวิตประจำวันไม่ให้ขาดมาถูกทางไหม